สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า Random นะคะ สถานการณ์ความรักนะ ของชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ ขอดูที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ โอ้โห มีไพ่ The Sun ขึ้นมานะ Adolita of Water นะคะ แล้วก็มีไพ่ Curandera of Fire นะคะ มันมีความรู้สึกว่านะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟนะ มีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะได้มีการเริ่มต้นนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือว่าหลายคนนะ เรารู้สึกว่ามันมีในเรื่องของความหวังอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานบวก ความสดใส ความสุขนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ แล้วก็มีไพ่ Curandera of Fire ด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายคนในที่นี้นะ รู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของโอกาสทางการงานหรือความมั่นคงในการงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วย หรือคุณจะมี passion ในการทำอะไรในสิ่งที่คุณสนใจนะคะ มากยิ่งขึ้นเนาะ พลังงานบวกๆอยู่นะ ชาวธาตุไฟนะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ห้าเหรียญนะคะ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า Page of Cups นะคะ แล้วก็มีไพ่หกไม้เท้านะ มนมองว่าจริงๆภาพรวมค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ ชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึกคุณเท่าที่ควรอะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่อัศวินถือถือไม้เท้าด้วยนะ มนก็มองว่าอาจจะมีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ ด้วยเหมือนกันมีเด็กถือถ้วยด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้น ในการที่จะพูดคุยในการสานสัมพันธ์นะคะ ซึ่งมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็น่าที่จะไปต่อได้อ่าไม่ใช่คุยกันแบบเล่นๆนะคะ มันเหมือนเป็นการมองไปในระยะยาวหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถไปต่อได้คาดหวังได้มีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่อะนะ แต่ว่าช่วงเวลานี้ดูแล้วตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคน คนที่เข้ามาเนี่ยคุณก็คือเปิดโอกาสให้ แต่ว่าไม่ได้เรียกได้ว่ายังไม่ได้เอาใจลงไปเล่นขนาดนั้น เพราะมีความรู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็มความรู้สึกจริงๆอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ Random นะคะ King of Cups เก้าดาบค่ะ มีไพ่ Queen of Cups ด้วย มี King of Cups Queen of Cups เก้าดาบ แล้วก็มี ห้าถ้วยนะคะ มันมองว่านะคะ ก็สถานการณ์ความรักนะ มีทั้งราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ ห้าถ้วยขึ้นมามันเหมือนกับคุณเสียดายกับอะไรบางอย่าง หรือว่ายังนึกถึงเรื่องราวที่มันมีการผ่านมาแล้วในอดีตนะคะ หลายเรื่องที่เราอาจจะ อ่า มันเหมือนมีการทำผิดทำพลาดไปอะไรหลายอย่างที่อยากจะแก้ไขนะคะ เหมือนมีการคิดวกคิดวนเกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่าง ทำให้บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเรามองภาพรวมของความรักอาจจะเป็นในแง่ของ negative มากจนเกินไปนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีโอกาสของการที่หลายๆคนอาจจะได้เจอใครที่รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าคลิกกันมากยิ่งขึ้นเนาะ มันมีความแฮปปี้ซ่อนอยู่อะค่ะในเวลานี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยนะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟนะคะ Random นะ The World The Moon ยังไงคะ สองเหรียญนะคะ มนว่ามีแนวโน้มนะของการที่คุณจะสามารถควบคุม control ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาต่อจากนี้ค่ะ ให้มันอยู่ในจุดที่โอเค จุดที่ balance สมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนมีเสน่ห์มากในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ แล้วก็เห็นถึงพลังงานความสำเร็จ พลังงานความเป็นอิสระในตัวคุณด้วยนะคะ ว่าตัวคุณมีเป้าหมาย มีความสำเร็จในชีวิตที่ต้องทำหลากหลายอย่างเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีนะ มีเสน่ห์นะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ ไหนดูซิจะมีใครเข้ามาไหมคะ The Star แน่นอนแหละ โดดเด่นนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณมี option มี choice มีตัวเลือกเยอะเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ สิบ ถ้วยก็มาจะ เจ็ด ถ้วย The Star นะคะ แน่นอนเลยว่าพลังงานนะ น่าจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะ เพราะช่วงนี้มี feeling ความอบอุ่นนะคะ รู้สึกว่าคนที่เข้ามาก็จะเติมเต็มความรู้สึกคุณได้ดีด้วยเหมือนกัน จากใน choice ในตัวเลือกที่คุณมีนะ เรามองว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆนะคะ หรือความหวังใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเริ่มที่เราจะสามารถคาดหวังอะไรได้กับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วอะนะคะ คุณเหมือนเปิดใจมากยิ่งขึ้นน่ะ แล้วช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างโดดเด่นมีเสน่ห์มากๆอะนะคะ ชาวธาตุไฟนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ Nine of Water ค่ะ มีคนเข้ามาหยิบยื่นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อยากที่จะสานสัมพันธ์นะ แล้วก็เรารู้สึกว่าอาจจะมีในเรื่องของการ ที่แบบคุณจะเลือกทำตามสัญชาตญาณของตัวคุณเองอะค่ะ แต่ก็มีในเรื่องของความมั่นใจหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะยังมีการยึดติดนะคะ ในรูปแบบแบบแผนที่เคยคิดเคยเป็นมา คุณอาจจะรู้สึกว่าคนรักที่เข้ามาจะต้องเป็นแบบนั้นสิแบบนี้สิถึงจะเป็นอะไรที่ใช่ หรือเขาจะต้องยอมคุณในรูปแบบนี้หรือเป็นในแบบไหนค่ะ อยากจะบอกว่ามันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับตัวอะไรกันเกิดขึ้นน่ะนะคะ แต่มองว่าคุณจะได้มีช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาสวีทหวาน หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าหัวใจพองฟูอีกครั้งหนึ่งอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ขอดูหน่อยแนวโน้มเพิ่มเติมนะ Knight of Fire นะคะ อัศวินถือไม้เท้า ห้าถ้วยค่ะ แล้วก็มันขออีกหนึ่งใบเป็นสองถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่คลิกเจอคนที่ใช่นะคะ อยากให้คุณเรียกว่าละทิ้งกับอดีตที่ผ่านมาไม่ต้องจมหรือว่าเสียดายกับอะไรที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับสิ่งที่ใช่สิ่งที่คู่ควรเหมาะสำหรับตัวคุณน่ะนะคะ แล้วก็อยากให้ช่วงเวลานี้มี passion นะคะ มีแรงบันดาลใจ มีอะไรหลายอย่าง มีความมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยในการที่จะเดินหน้าก้าวหน้าไปกับเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตของคุณน่ะนะ มาเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ The Lovers ก็มาจ้า มี choice มี option มีตัวเลือกแน่นอนนะ คุณจะเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักหรือเปล่าในช่วงเวลานี้ ถ้า option ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่สนใจ ไม่ได้คลิกกับคุณ คุณก็สามารถปล่อยมันไปได้นะคะ ยังไงเรามองว่าเดี๋ยวคุณจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่แล้วนะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะเปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะนะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของคนที่น่าจะเข้ามากันนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีกุม แล้วก็ชาวราศีมีนประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ